ข้อ 10 นะคะเขาบอกว่าผู้ที่ต้องการขอปรับปรุงโครงสร้างหนี้เนี่ยควรติดต่อใครดี โครงสร้างหนี้การปรับปรุงโครงสร้างหนี้นะคะ โครงสร้างหนี้สิน การปรับปรุงโครงสร้างหนี้สินเนี่ยเวลาเราไปเขาบอกว่าอะไร เราไปกู้หนี้ยืมสินมาอะไรอย่างเงี้ย โครงสร้างหนี้เนี่ยจะเกี่ยวกับพวกอะไรคะพวกธนาคาร ใช่ไหม หรือเจ้าหนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะปรับปรุงโครงสร้างหนี้สินข้อนี้ตอบได้เลยคือข้อ ขอไข่นั่นเอง เราจะปรับปรุงโครงสร้างหนี้สินแต่เราไปหาลูกหนี้ด้วยกันเองได้ไหมไม่ได้นะคะ จะไปที่ศาลได้ไหมก็ไม่ใช่เนาะเพราะเราไม่ได้ไปสู้หนี้ยืมสินที่ศาลนะ หรือว่าข้ององูเนี่ยเขาบอกว่าศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินก็ไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อขอไข่นะคะ